เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องลุงจูติดเกมนะฮะ วันนี้ เรากลับมาในเกม Cookie Kingdom นะครับ อืม หลังจากลุงก็เล่นเกมนี้มาบ้าง ลุงไม่ได้เติมเงินนะ แต่ว่าลุงเปิดก็ เกลือรับประทานตลอดเวลาเลยนะครับ หลังๆก็เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้าง แต่ว่าพอดีมี น้องๆหลานๆ บอกว่า อยากให้ทำบ้างเกมนี้ อ่า แล้วก็ทำให้ครับผม แต่ว่าตัวลุงมันอ่อนมากเลยนะ ก็เลยว่าจะมาเปิดให้ดูเป็นแนวทางของลุงสายฟรี อ่า โอเค มาเข้าเกมเลย เนี่ย ไม่ได้เล่นสองวันแล้วเนี่ย ดูดิ ตกด้วยกระตุกด้วย อ่า นี่เราก็ทำกิจกรรมของมันไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เดี๋ยวลุงขอเคลียร์ตรงกิจกรรมพวกนี้ก่อน โอ้โห ทำไมมันกระตุกอย่างนี้เนี่ย ขออนุญาตนะครับ โอ้โห ต้องต้องปิดเอฟเฟกต์ลงบ้างครับผม มัน หนักหน่วงเกิน อันนี้ว่าชอบเปิดเสียง โอเคครับ อ่ะลุงจะเคลียร์พวกนี้ก่อนนี่กับบอลลูนนะ หลายคนเล่นก็คงจะรู้กันแล้วล่ะ อ้าว โกดังเต็มเวรกรรมครับผม นี่ฮะ โกดังเรา ลุงไม่ได้เล่น โอ้โห น่าจะสองวันสามวันแล้วนะครับ ขาดเรื่อยนะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร เอ่อ ลุงก็จะรีบ รับรางวัลตรงนี้ให้หมดก่อนละกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันไม่ให้แล้วอ่ะ อืม เอาละครับ กลับมาแล้วฮะ หลังจากเมื่อกี้ไปเคลียร์เรื่องโกดังมานะครับผม อ่า คราวนี้ เราจะให้ดูตัวละครของ อ่า อย่างเช่น อย่างแรกเลยนะฮะ ตัวละครของลุง ไอ ดี ลุงเนี่ยชื่อคันตูด นี่ คันตูด ใครอยากจะเป็นเพื่อนหรืออะไรก็แอดกันมานะ เล่นด้วยกัน ผมก็วันๆก็ไม่ทำอะไร เปิดเข้ามาทำนู่นทำนี่นิดหน่อย เนี่ย ก็ส่งของขวัญไป นี่นี่เมียลุงมั่งนี่อย่างเงี้ยเนี่ยเล่นกับเมียก็ต้องแจกของขวัญให้เมียด้วย เมียด่า ตอบรับไป อ่ะโอเคเนี่ยกิจกรรมประจำวันของมันนะครับเราก็ทำไปเรื่อยเปื่อยอ่ะเต็มซะละ โอเคไม่เป็นไรอันนี้เรามาดู นี่คุกกี้ของลุงมั่ง นี่ให้ดู ข้าวๆลุงก็มีแค่นี้ครับเพราะว่าลุงเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะได้ครับ มือสวยมากเลย อ่ะเราไปดูกันครับจัดทับ อย่างเช่นเนี่ยลุงก็ จะอัปเกรดมันเนี่ย ตัวหลักๆละครของลุงนะก็จะใช้ตัวเนี้ย
커 피 마 법을 뭐라고 생각하 는 거죠?
ที่มันแจกฟรีอ่ะดีมาก แจกฟรีดีที่สุด เนี่ยก็ ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าณตอนนี้ก็ได้เท่านี้ครับเนี่ยอัพไป อัพเวลไป
칭찬하시니 몸둘 바를 모르겠군요.
อุ้ยอยู่เดี๋ยวผมพูดภาษาเกาหลีด้วยนะ
음료 제 조를 공부하던 때 가 떠오르 는군요.
นี่ลุงชอบตัวนี้ครับ คุกกี้สปาร์กิ้งนี่ชอบตัวนี้มากตัวสายสายเติมเลือดสาย buff นี่สายรักษานี่ดีมากนะดีมาก นี่เดี๋ยวจะให้ดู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 
성원에 감사드립 니다.
ชอบชอบนี่ skill มันนี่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  ค็อกเทลแสนซาบซ่าเนี่ยมันเติมพลังนะ แล้วก็เพิ่มคีย์ให้คนในทีมโหลุงชอบมากเลย ตัวเนี้ย เพราะว่า ไอตัว ไอเขาเรียกท็อปปิ้งพวกเนี้ย ลุงก็ยังแบบว่ามีน้อย อ่ายังไม่ ยัง มันจัดได้ไม่หลากหลายครับก็เลยนะใช้แบบ เพิ่ม buff บ้าง อ่า cool time อย่างเงี้ยลด cool time เพื่อให้มันใช้ heal ได้บ่อยๆช่วยเพื่อนเราบ่อยๆครับ เรายังทำอะไรมากไม่ได้ แต่ว่าก็เอาเป็นตัวหลักนะ
넋 놓고 있다간 한순 간 에
อันนี้ตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว
알지?
รู้สึกไม่ชอบ
하얀 눈이 펄펄 내렸으 면 좋 겠네.
อ่ะตัวนี้แจกฟรีเหมือนกัน อันนี้ก็ได้มา ก็ใช้ได้นะ อัพเวลไป
도움을 주는 쿠키가 되 고 싶 어.
เม็ดนี้หายากมากเลย เนี่ยลุงก็จัดแรกจะใส่เนี่ยห้าอันเลย เนี่ย จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่มีให้ใส่แล้วท็อปปิ้งอ่ะ อยากจะได้เป็นแบบว่าเพิ่ม buff หรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากได้ขั้นที่มันเป็นแบบ สีแดงเลยอ่ะ อันเนี้ยปัญหาเลย ตัวแจกฟรีเนี่ยดีนะ
어둠 마녀 쿠키님을 위하 여!
ตัวนี้ก็ใช้ได้ โอเคเลย คุกกี้รสชะเอมเนี่ยใช้ได้เลย เนี่ย หลักๆมีแค่นี้จริงๆนะอันนี้
내가 무릎 꿇을 것 같냐? 아!
ลุงเปิดได้มาเว้ยแต่ว่าแม่งลุงความที่ลุงแม่งไม่มีตัวแทง เราไม่ไม่มีตัวแทงลุงก็ต้องเอาไอ้ตัวหาเนี่ยมายืนข้างหน้าเว้ย ไม่รู้จะใช้ตัวไหน เราไปดูกันดีกว่าไปตีกันดีกว่าไปตีกันดีกว่าตีคนตีคน อ่ะ ไป นี่ เนี่ยตัวเพียบเลย ลุงก็ไปดูคนอื่นเขาเล่นมานะเขาบอกว่าเวลาตั้งค่าทีมป้องกันเนี่ยให้ตั้งกากๆเลย หลอกให้คนอื่นเขามาตีเราเว้ย นี่ทีมป้องกันลุงนี่ดูดิมีแต่กากๆนี่พอโจมตีปุ๊บเราก็เอาตัวของเราเนี่ยลงไป อ่ะไอตัวนี้ไม่เอาแล้วเราออกถอดออกถอดออก เราคนนี้มาแทน นี่ครับ อ่าอันนี้พอ พอเราได้มาปั๊บเราก็ไปเช็คหน่อยโดนโอ้โดนเขาตีเยอะลุงไม่เล่นสองวันแล้ว เนี่ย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 ดูดิ ตีขนมเลยอร่อยเลยอ่ะแต่เราจะไปเอาคืนกันนี่นี่นี่เกาหลีเกาหลี นี่ โอ้มันปิดด้วยนะครับนี่นะครับมันจะปิดไม่ให้เราเห็นเลยนะครับว่ามันวางใครไว้บ้าง แต่ไม่มีปัญหาครับเราเล่นไปเลยลุยครับ ตัวนี้ครับ ลุงไม่มีตัวแท้งนะครับยังเปิดไม่ได้ลุงก็ต้องเอาตัวนี้มาใช้ก่อนเราไปกระทืบมันกันดีกว่าไม่รู้ใครจะโดนกระทืบ
셋을 세겠다.
ก็เก็บ point ตรงนี้ครับเล่นบ่อยๆเอาไป point ไปแลกเศษเอาไปนี้มาผสม
말할 때 비 켜!
อืมทำไมมันโหลดนานจัง ไปลุย นี่
고구마 돌
โอ้โอ้โอ้โหแหลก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 นี่
도망쳐 보시 죠.
최 강의 해골이다!
แหลก โอ้โห
상쾌하게 가죠.
โอ้แหลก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 
최강의 해골이 다!
도망쳐 보 시죠. 누군요.
ลุงแพ้มันครับผม มันหลอกลุงไปฆ่าครับ เอาใหม่ฮะเมื่อกี้หลังจากลุงโดนเขากระทืบมาแล้วเครื่องก็แหลกด้วยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โหดูพลังแต่ละคนมันมาตีลุงสินี่อย่างนี้หมื่นหกนี่มันต้องจัดการ แต่มันน่าจะปิดพลังเราไว้นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับเราไปลุยเลย
적은 어딨냐?
เฮ้ย พูดภาษาอะไรเกาหลีอะ ไปครับลุย โอ้
고구마 돌풍!
เอาเด้นี่นี่นี่เราใช้ตัวเหมือนเราเลยอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
상쾌하게 가 죠.
แหลกเข้าไปดิแหลกเข้าไปดิ เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวลุงจะลด ลดลงหน่อยลดลงหน่อยมัน
고구마 돌풍!
ดูไม่ทันนะครับนี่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 เออ ตัวชนเราแต่คิวมันดีนะมันจะหมุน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  ดันคนอื่นออกไปนะ โอเคครับ เดี๋ยวลองอีกสักอีกสักหนึ่งแมตช์ โหตกตกตกมาเลยครับ เนี่ยครับ ส่วนตรงนี้ครับ ร้านเราได้เศษไอ้พวกนี้มานะครับ สี่ร้อยเนี่ย สู้ไปก็จะได้เรื่อยๆแล้วก็มาแลกแลกตรงนี้ฮะแล้วขาดตัวอะไรเราก็ไปดู เนี่ยไปแลกของรางวัลนะครับมันก็สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงมันก็ refresh ทีนึง อย่างเงี้ย อันนี้ไม่เอาเราไม่ใช้เพชรนะครับเก็บไว้เปิดเล่นดีกว่า เอ้โหนี่น่าสนใจนะ อันนี้ดีนะ โอ้โหนี่ดีไหม โหน่าซื้อมากเลยนะครับ แต่ลุงอยากจะเก็บไว้เป็นซื้อชิ้นส่วนมากกว่า อันนี้จะเป็นบุกเขาบ้างเหรอ อ่ะเราจะลองไปดูนะ อ่ะไหวไหมสองหมื่นห้าแล้วน่าจะพอได้อยู่ ป่ะ ลุงอยากได้มากเลยนะไอ้คุกกี้รสนมหรือไงใช่ป่ะที่มันเป็นตัวแท้งอ่ะโหโคตรดีอ่ะอยากได้อ่ะเปิดไม่เคยได้เลย นี่เนี่ยตัวนี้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 อยากได้โอ้โหมันคือ
도망쳐 보시죠. 도망쳐 보시 죠.
โอ้ยดีดี โอ้ยดูมันแรงมากแรงมาก แต่เรามีนี่ครับพระเอกของเราแชมเปญครับผม เพิ่มปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาดิ
도망쳐 보시죠.
นี่ฮะ
수가
เรียบร้อย อ่ะคราวนี้ เราก็จะไปดูส่วนอื่นของ ไอ ดี ลุงบ้าง ปุ๊บอันนี้ผ่านไปนะเรียบร้อย ปึ๊บ อันนี้คือการลุยด่านนะครับเก็บของ อันนี้ลุงเล่นค้างไว้ที่ตรงนี้แล้วก็ไม่ได้เล่นเลยไอ้โหมดความมืดตรงนี้นะ ส่วนไอ้โหมดปกติเนี่ย โหมดปกติ ลุงยังไปไม่ถึงไหนเลย นี่ โหมดปกติลุงมาตายอยู่ตรงนี้ด่านที่หก เฮ้ยไม่ใช่สิ ใช่ไหม ใช่ฮะลุงมาตายตรงนี้ แต่ลุงว่ากลับมางวดนี้ก็น่าจะผ่านแล้วล่ะ แต่จริงๆนะ ให้ไปเล่นโหมดความมืดก่อนนะของดีมากเลยอันนี้เราเล่นให้ดูหนึ่งด่านไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ ป่ะ ก็น่าจะได้อยู่แหละ ไปเลย ปกติเวลาเล่นนะมันมันไม่ยากเกินไปก็ปล่อยออโต้ไปนะเราก็ไปทำอย่างอื่น แต่ว่าด่านไหนที่มันแบบว่ามันตึงมือจริงๆอ่ะ มันจะต้องบังคับเองอ่ะ อันนี้เราก็ปล่อยๆไปนะครับอย่างเงี้ย ปล่อยมันเล่นไป นี่ลุงปรับช้าเลยนะ คนจะได้ดูทันด้วย แต่เวลาเล่นจริงๆก็ปรับกันเร็วๆนั่นแหละ
도망쳐 보시죠.
ก็จะได้นะตัวตัวนี้ตัวสีม่วงเนี่ยใช้ได้จะได้ เอามาใช้ชั่วคราวรอแท้งจริงๆออกมาก่อน หลักๆก็มีเท่านี้ลุงมีมีน้อยนะตัวไม่ค่อยเยอะ ไม่ได้เติมเงินด้วย เติมเติมเงินเกมนี้เดี๋ยวเมียด่า ก็เลยเล่นสายฟรีไป อ่ะเร่งไปเลย ดีนะ นี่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 มันดันมันดันเนี่ยดันดัน แต่ไอตัวเวกข้างหลังสามตัวเนี่ยยิงยิงยิง ก็หลักๆก็มีเท่านี้ครับ แต่ลุงอยากจะได้ตัวไอ้คุกกี้นมใช่ไหมอันหนึ่งแล้วก็ที่มันเป็นถือปืนอ่ะ อ่านะสองตัวนี้นะที่อยากได้ ยังไม่ได้เลย
도망쳐 보시죠.
อ่ะไปเร่งหน่อย ก็น่าจะผ่านแล้วล่ะด่านนี้ติดกันมาอยู่สองวันละ ก็ไปอัพเวลตัวละครมา ปึ้ง ไปเรียบร้อย หมูหมู
도망쳐 보시죠.
พิแรงมากผม อุ้ย โดนพิษ แชมเปญเพิ่มบัฟ อ้า จอด เพ่ของลุงครับ แชมเปญ โอเค อันนี้ผ่านไปนะฮะ ออกก่อน อ่ะ โอ้โหลดนานเหมือนกันนะนี่ โอเค รับของรางวัลกันไป อืม อะไรเนี่ย สกิปไป ปึ๊บ ปึ๊บ อืม เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูนี่กันครับ อ่ะ ดูที่เมืองของลุงนะหมู่บ้าน เสร็จแล้ว นี่ครับคร่าวๆของลุงนะ ขยายขึ้นมาก่อน นี่นี่ยังจัดไม่ค่อยเป็นระเบียบหรอก ลุงก็อัพ ลุงสร้างไอ้นี่ไว้อะ ไอ้เลื่อยอะ เพราะว่าลุงจะไปอัปเกรดโกดัง เนี่ยขาดอีกเยอะเลย ก็อัปเกรดกันไปครับ ใส่กันไปครับ นี่ครับ ผมจะบอกให้นะ เวลาเราเล่นเนี่ย เราจะขาดไอ้ตรงเนี้ยมากเลย ไอ้เยลลี่เนี่ยนะ ก้อนก้อนน้ำตาลเนี่ย ใช่ไหม ถ้าคนมีเวลาเล่นนะ เฝ้าหน้าจอตลอดนะ ให้อัพแบบนี้นะครับ นี่เลย นี่ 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 เพราะมันใช้เวลาหนึ่งนาทีได้สามอัน แต่ถ้าคุณ อัพอันเนี้ย อ่ะ สิบสองนาทีได้เก้าอัน ไปลองคิดดูครับ อันนี้คุ้มกว่านะ ถ้ามีเวลาเฝ้าหน้าจอนะ อย่างนี้คุ้มกว่านะ แต่ถ้าเกิดเราจะนอนละ อ่ะ เลิกเล่นแล้วไปทำธุระ กดอันนี้ทิ้งไว้ โอเค แต่ถ้ามีเวลาเฝ้าหน้าจอเล่น อ่ะ ใช้เรืออันนี้ครับ คุ้มแล้วเร็ว ปั๊บเดียวครับ ปุ๊บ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  พอเสร็จปุ๊บ ปั๊มใหม่ ปั๊มใหม่ครับ ทำแบบนี้ครับ ถ้ามีเวลานะ ถ้าเกิดไม่มีเวลาให้ทิ้งไว้ แต่อย่างเงี้ย ลุงนั่งเฝ้าจอเนี่ย ลุงก็ไปทำเล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยเปื่อย ลุงก็จะนี่ อย่างเงี้ย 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 แป๊บเดียว ตุนไว้ครับ มันใช้เยอะมากนะ ไอ้ ไอ้ก้อนน้ำตาลกับไอ้เยลลี่เนี่ย ลุงจะปั๊มแบบเก็บเยอะๆเลย แล้วก็พอเราได้ตรงนั้นเยอะๆมาเนี่ย วัตถุดิบส่วนผสมต่างๆ มันจะใช้ตลอดเลย เช่นไอ้เนี่ย พวกเนี้ยนะ แต่ว่า เราก็มาทำ quest สมมติถ้าอยากเลเวลขึ้นไวๆอ่ะ ก็มาทำ quest อันนี้ครับ ไอ้ต้นไม้เนี่ย เรามาดูว่ามันต้องการอะไร แล้วเราไปปั๊มมันนั้นเลย ปั๊มทั้งวันให้เสร็จ quest นะครับ ประจำวันของมัน เลเวลขึ้นไวมาก อืม เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ผมก็จะส่งเลย อย่าไปเสียดายครับ ส่งไปเลยครับ อันเนี้ยมันไม่ได้ refresh เอาเร็วครับ ปึ๊บ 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 อย่างนี้ไม่ได้ รอนาน refresh ปั๊มครับ ปั๊มจนกว่ามันจะไม่ได้แล้วครับ เนี่ย ไปครับ อันนี้หนึ่งอันเรารอได้ เดี๋ยวเราดูมันครับ อย่างเงี้ย ตอนเนี้ยเราดูง่ายๆครับ เราขายอมยิ้มนี่ใช่ไหมครับ กับกระถางใช่ไหมครับ โอเค เราพักไว้ก่อน อ่ะอ่ะ เมื่อกี้กดลืมรับของกันเลย แป๊บเดียวครับ เลเวลจะขึ้นไวตรงนี้ไวมากครับ โอเคครับ กระถางกับนี่นะ ก้อนนี้นะ จำไว้นะครับ เราก็มาดูเลยครับ เห็นไหมแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ดูดิ อ่ะ ตุนไว้ก่อน แล้วค่อยมาสร้าง นี่ฮะ สร้างเลยครับ เราขาดกระถาง กระถางเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยครับ ดูดิครับ เราก็จะไม่มีนี่ด้วยฮะ เห็นไหม สร้างไว้เลยครับ สร้างตุนไว้เลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ฮะ มีเวลา มีเวลาเมื่อไหร่ สร้างตุนไว้เลยครับ เนี่ยฮะ ลุงก็จะมาสร้างนู่นสร้างนี่ไว้ด้วย ดีกว่าปล่อยเวลาไว้เฉยๆนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามีเวลาเนี่ยสามสิบวิได้สามอันนะฮะ หกนาทีได้เก้าอัน ก็ไม่นั่งบอกว่าอันไหนคุ้มกว่านะครับ ถ้ามีเวลาเฝ้านะครับ แต่เชื่อเถอะ คนเล่นเกมทุกคนมันเฝ้าอยู่แล้วครับ นอกจากมันนอนนั่นแหละครับ กับเมียด่าครับ มันจะไม่เฝ้าหน้าจอ เนี่ยฮะ สร้างไปเลยครับ นี่ อันนี้เริ่มน้อยละ อ่า เรารู้ละว่าเราจะต้องทำอะไรต่อ สีฟ้าครับ ตุนเลยครับ มันก็จะเป็นทอดๆไป มันคือการบริหาร manage การจัดการครับ อ่า เด็กๆเล่นไว้มันก็ดีนะ มันก็ มันคือสอนให้เรารู้จักการจัดการวัตถุดิบ อ่า เช่น ทรัพยากรที่เรามีนะครับ ก็ฝึกกันไว้ เนี่ยครับ ถ้าเรารู้จักวางแผน อะไรก่อนอะไรหลังเนี่ยครับ มันจะเป็นระบบของมันนะครับ นี่นะฮะ สร้างไว้ครับ เพราะว่าลุงก็ไปทำคลิปนู่นคลิปนี้ด้วยก็เลยหลังๆก็ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาดู ดูบ้างครับ ส่วนมากก็ให้เมียเล่นบ้าง เนี่ยครับ สร้างไปครับ อ่ะ สมมุติลุงจะจบคลิปละ ลุงก็จะไปทำคลิปอื่นหรือเล่นเกมอื่นเนี่ย ลุงจะทำอะไร ลุงก็จะมาปั๊มไว้นี่ไว้ครับ อ่ะ ปั๊มไว้ครับ อ่ะ มาปั๊มทิ้งไว้เลย อย่าไปเสียดายครับ อ่ะ เงินไม่มีค่าเท่ากับเวลาครับผม เวลาที่เสียไปครับผม เราเอาเวลาของเรามาก่อน ปั๊ม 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 เนี่ย คือเวลาจะเลิกเราจะทำแบบนี้แหละครับ ปึ๊บ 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 อ่า เรารู้ละ ปุ๊บ ตรงนี้เสร็จ เราก็ไปทำอย่างอื่นธุระอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วเดี๋ยวทำเสร็จปุ๊บเราก็เปิดมือถือ อ่ะ แวะเข้ามาดูหน่อย เนี่ยฮะ หลักๆลุงก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ย จะเลิกละ ไม่ปั๊มอันเดียวละ เราจะปั๊มอันนี้ก่อน นี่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  เนี่ยฮะ ปึ๊บ อันนี้ก็คือคร่าวๆของลุงก่อนนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ลุงก็จะเปิดให้ดูท่านนี้ก่อน อ่ะ แล้วเดี๋ยวลุงจะทำให้เรื่อยๆ ตามสัญญานะ สำหรับคุณอะไรนะ ปาบอสป่ะ ขอมาว่าอยากให้ลุงเล่นเกมนี้ แต่ลุงก็บอกแล้วว่า เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ก็มั่วๆไป เราไม่ได้เติมเงินด้วย ก็เอาเท่าที่มี เดี๋ยวจะทำให้บ่อยๆเลย ตามคำขอ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ คลิปสั้นๆนะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ